โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Resident Evil โฟร์ ใน part ที่ สิบแปด นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่า เอ่อ ก็ไม่มีอะไรจะบอกแบบ เอ่อยังไม่มีอะไรจะบอกอีกเช่นเคยนั่นแหละครับผม นอกจากภาพมันหน่วงแปลกๆนะครับผม <laughs> อย่างแรกเลยวันนี้เราเก็บเงินก่อนหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยแซดเลอร์มันจับตัวแอชลีย์ไป เออ โอ้ไม่ได้แล้ว ต้องไปเคลียร์ ต้องไปเคลียร์ปะปะปะเดี๋ยวตรงนี้จะมี cutscene มีข่าวอะไรเกี่ยวกับลีออนเพื่อนของเราบ้าง
เขาไม่ยอมทำให้มันง่าย ตัวอย่างล่ะ
แซดเลอร์ได้ไป และดูเหมือนมันจะรู้เกี่ยวกับเกมเล็กๆของเราด้วย
Perfect
แต่จะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะ ฉันน่ะไม่ค่อยไว้ใจเธอ หรือแม้แต่เวสเกอร์เองก็เหมือนกัน ถ้าเธอทำอะไรฉลาดฉลาดแล้วก็ฉันจะฆ่าเธอซะ
อย่างงั้นเหรอ รู้ไหมฉันรู้จักเวสเกอร์มานานก่อนนายนะ
เราได้เห็นดีกันแน่ถ้าเธอทำนะ
ใช่ เราจะได้เห็นดีกัน
อ่ะนะฮะ สักครู่นี้ที่เห็นนะฮะ จะเป็น cutscene ของเอดาที่คุยกับอ่าคราวเซอร์นะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของลีออนตั้งแต่สมัยอยู่อยู่อัมเบล่าด้วยกันนะครับผมเอ่อลีออนกับคราวเซอร์เนี่ยเป็นคู่หูอ่าสมัยที่ทำงานให้คอมเอ่อให้ Umbrella Corporation ซึ่งที่จริงเนี่ยคราวเซอร์ควรจะตายไปตั้งนานแล้ว เมื่อกี่ปีก่อนจำไม่ได้แต่ต้องไปดูใน cutscene อีกทีนะครับผม ซึ่งอยากจะบอกว่าที่กลับมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าคราวเซอร์ได้รับการทดลองอะไรบางอย่าง เดี๋ยวว่าเราไปติดตามกันนะครับผมว่าคราวเซอร์มารับการทดลองอะไรอ่ะเอากูเอาตีนไปก่อนละกันจ้า มามาอือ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 ตายตายดิตาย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 ไม่ตายสักทีวะตายตายมึงจะงอกทำไมตายตายตายดิตายตายแม่งไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย อือ อู้ อ่าอือนี่แน่นี่แน่อุ้ยเยเวรแล้วไง อุตส่าห์ไปเงียบๆมันได้ยินเสียงเฉยเบย โอ้โอ้ตุกโอ้ตุกโอ้ไอ้บ้าโอ้ตุกมึงจะตุกบ้าอะไรเนี่ยฮะ เอ้ยมึงจะตุกโอ้ยแม่เจ้าแม่เจ้าโอ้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  my god my god หยุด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  โอ้ my god อ่ะโอเคน่าจะไหวแล้วมาอันแน่โอ้ยอือหือเอาซะเละเลยเออ หัวสวยสวยสวยแน่แน่ เออเอา ว้าวเออว้าว กลัวว้าวเออวืดกลัววืด แน่ แม่งจะล่อกูอีกแล้วกูหลบด้วย มันยิงติดเสาไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปวดหัวกับ frame rate เลยเนี่ยฮะ เออ เออ อีนี่อีกตัวหนึ่ง เออ ตายง่ายเหลือเกินนะแต่ละตัวเนี่ยฮะแน่ข้างบนอะไรมีแซะมีแซะเดี๋ยวโดนอีกที เออโอ้โหหล่อเลยนี่ถามจริงนี่เมื่อกี้ได้จะถ่ายรูปนะขอหน้าสวยๆนะครับผมสวัสดีครับผมอุ๊ยเวรแล้วไงมีตัวอะไรมาหรือเปล่าไม่ใช่มีระเบิดแฟลชหนึ่งที่เย่โอ้โอ้ โอ้เงินสามพัน แม่ภาษาที่อุ้ยเวน โอ้ยอุ้ยอีเวนอืมกูคิดว่ากูหลบทันแล้วนะ นี่นะ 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 มึงจะงอกทำไมเนี่ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันงอกเหรองอกเหรองอกเหรองอกงอก งอกงอก งอกเหรอหมดแล้วมั้ง หมดแล้วแหละ เออ มาเนี่ย เอากระสุนคืนมาเลยโดนไปสองนัด เฮ้ยไอยานี่ก็เริ่มร่อยหรอไปทีละเม็ด โอเค กูถือไปทำไมเนี่ยเฮ้ยกูถามจริง แน่ เออเออ เออ เออ เออเฮ้ยเตะเออมีตัวเดียวกูฟันตายเอากูฟันอย่างเดียว เออ เออตายดิบะตายยากแล้วเกินตายเออฟันขาแต่ตายโอ้ยไอ้บ้า กระสุนปืนพกแม่งก็ไม่พกให้กูเลย กระสุนปืนพกแต่แต่ไม่ได้ใช้ปืนพกโอ้โหงั้นกูถือไว้อย่างเงี้ยแหละกูประชด ไปกันเลยดีกว่าครับ ห้องต่อไปเป็นห้องเลเซอร์ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีความน่ากลัวอยู่นะครับ อ่าเราจะมาดูพระเอกเรากันนะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไปเนี่ยก่อนห้องคราวเซอร์ก่อนซึ่งผมไม่รู้ผมจะกดพลาดหรือเปล่าเพราะว่าจอยจอยผมมันก็งอแงเนาะ ตามสภาพปะ นี่ไปทั้งทั้งที่นี่แหละ ไปทั้งทั้งที่พังนี่แหละไป โอเคต่อไปผมพากแล้ว นานพอดูเลยนะสหาย คราวเซอร์ ฉันตายในอุบัติเหตุเมื่อสองปีก่อนนั่นคือสิ่งที่พวกเขาบอกนายนายคือคนที่ลักพาตัวแอชลีย์สินะ นายหัวไวอย่างที่ฉันคิดไว้เลยนะ ยังไงก็ตามทั้งนายและฉันก็รู้ว่าเรามาจากที่ไหน นายต้องการอะไร ตัวอย่างปรสิตที่แซดเลอร์มีก็เท่านั้นแหละ งั้นก็อย่าเอาแอชลีย์มาเกี่ยวสิ โอ้ฉันต้องการเธอเพื่อให้แซดเลอร์นั้นไว้ใจฉัน เหมือนนายและฉันที่เป็นคนอเมริกัน นี่นายพาเธอมาเกี่ยวกับเรื่องแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ทุกอย่างก็เพื่ออัมเบรล่า อัมเบรล่า โอ้เกือบจะหลุดปากไปแล้วสิ เลิกพูดได้แล้วตายซะเพื่อนรัก เอดา เออกะแล้วว่าต้องเป็นยายตัวแสบในชุดแดง
ดูเหมือนว่ามีคนช่วยแล้วนะตอนนี้
<laughs> ครั้งนี้นายอาจจะรอดชะตาชีวิตของตัวเองไปได้ แต่ครั้งหน้าฉันอยากจะบอกว่านายจะต้องไม่รอดอย่างแน่นอน
พวกนายรู้จักกันเหรอ
ก็อย่างนั้นแหละ บางทีคุณก็น่าจะบอกได้แล้วนะว่าคุณมาทำอะไรที่นี่
บางทีอาจจะเป็นเวลาอื่น
ได้เจอเพื่อนเก่าแล้วรู้สึกดีขึ้นมาบ้างหรือเปล่าล่ะ จริงๆแล้วก็ถูกใจอยู่เหมือนกันนะ งั้นก็เยี่ยมเลย ฉันไม่อยากให้แขกพิเศษของเราที่มาเยือนเกาะนี้ต้องเหงาเอานะสิ ต้องขอบคุณด้วยการเลี้ยงข้าวไหมเนี่ย อ้าวฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะฉันน่าจะลองแนะนำให้นายไปเจอตัวตัวกับมันดูนะเนี่ย และมันจะทำให้นายปวดหัวแน่จำชื่อไม่ได้ละสิ แกนี่มันงั่งจริงๆเลย โอ้โอ้ <laughs> อวยพรให้มีความสุขแล้วกันนะ อ่ะโอเคเป็นไงบอกแล้วว่าเราจะเจอเพื่อนเก่าแล้วผมก็ปรากฏว่าผมเผลอดันกดไม่พลาดสักติดเดียวแหมถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับ โอเคเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเราจะไปกันต่อและห้องต่อไปเอ๊ะก็จะมี Quick Time Event นี่มัน part แห่งการ Quick Time Event หรือเปล่าเข้าไปดีกว่านะจ๊ะห้องห้องนี้เป็นห้องที่อันตรายมากนะครับผมผมไม่ก็ไม่เคยพลาดเหมือนกัน นะมันจะเป็นเลเซอร์สี่ครั้ง จะเกิดการกระตุกเล็กน้อยเดี๋ยวมันไปปุ๊บก็ไปโอเค อ่ะ นี่ทำไมผมเลี้ยววะ อ่าโอเคต่อไปฮึบ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจ้าหัวตัวชอบตุบมันรอเราเอาการเหลือเกินฮะความเป็นพระเอกเนี่ยมันอยู่ในตัวเห็นไหมแม่หล่อเลย เอาเฮ้ยเวรแล้วไง มากูวิ่งเข้าใส่เฮ้ยจุ๊บหนึ่งสองสามตีลังกาข้ามป้าจับแฟบโอ้โหมึงจะพระเอกไปไหนเนี่ย อ่ะ unlock แล้วเข้าไปได้ เฮ้ยชื่อมีเพชรหันหลังกลับมีเพชรอีกอันหนึ่ง part นี้ไม่มีอะไรฮะไปเจอบอสแล้วก็จบ เป็นบอสที่น่ารักมากว่าแต่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยภาพเออไป frame rate ไม่ค่อยเป็นมิตรเลยวันนี้ ชวบผมเห็นแต่ศอกวะไปกันต่อเลยไม่ต้องเอ่อไม่ต้องรีบฮะ แต่แต่เรารีบอืมอะไรของผมวะ ชวบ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 ด้านใต้มีของไม่ต้องห่วง วับหืมต่อให้เงินหรือเพชรมากเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญใจเท่าการมีเอ่อกระสุนไว้ในมือซึ่งตอนนี้กระสุนปืนพกไม่มีเลยแม้แต่นัดเดียวเห็นไฟสีฟ้าไหมนี่แหละที่เขาเรียกว่าไฟฟ้า โอ้มุกปัญญาอ่อนมาก อ่าลุสเมโมปั๊บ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  โอเค ปั๊บข้างในมีกระสุนแมกนัมมั้งรู้สึกอ๋อมี red herb สำคัญมากเลย red herb มากขนาดไหนก็ไม่สำคัญเท่าการมีกระสุนไว้ในครอบครองให้ตายสิ ทำไมต้องแกล้งกันด้วยวะ ยินดีต้อนรับแต่เขาว่ากระสุนหมดอะ
Welcome.
ไม่มี กระสุน
Got some rare things. What are you selling?
มึงพูดอย่างกับมีกระสุนขายบ้า ขาย emerald กันสามเม็ดอันนี้หนึ่งเม็ดแมวเก็บไว้ก่อนนะแมวเก็บไว้ ก่อน
What are you buying?
ต่อไปดู Broken Butterfly หกเอ่อกูมี เจ็ดหมื่น capacity แม่เจ้าโว้ย สองหมื่นห้าพัน อัพแม่งเลยมันไส้
Thank you.
Riot Gun เหรอ อัพแม่งวะ Exclusive แสน สองไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
Thank you.
ไรเฟิลไม่เอาไม่สนมัน
Come back anytime.
มีแค่นี้แหละ Riot Gun Riot Gun สิบเจ็ดนัด ก็มีอยู่ประมาณสองแม็ก มีแม็กกับอีกไม่เต็มแม็ก <sighs> มา ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่ที่ติดสัญญาณของแอชลีย์นะฮะทำหล่นเอาไว้อยู่เพราะว่าตอนนี้เราตามเครื่องส่งสัญญาณของแอชลีย์มา ซึ่งเรามาคลาดกันตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้า cutscene กันดีกว่า ซึ่งตรงนี้ยากมากเลยอ่ะ มันอันเนี้ยมัน ผมคือคือกระสุนมันไม่ได้อำนวยกับที่เหลือไง นี่วิ่งอย่างเดียว ป่ะครับผมเข้า cutscene ฮะ เราจะไปดูกันว่าเราจะไปจัดการในตัวข้างหน้าได้หรือเปล่า แอชลีย์ นี่มันอะไร เฮ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยหลบนะกูหลบเก่งครับผมเออเปิดทีละนัด ตรงนี้คือทางออกฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดตรงนี้เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนยังไงซักก็ยิงให้มันชะงักไว้แล้วกันแล้วก็พยายามหลบการโจมตีของมันให้ได้มากที่สุดนะฮะ โอเคหลบเออหลบปล่อยฉันปล่อยฉันสิปล่อยฉันเคกินยาก่อนเลย โอเคทางนี้เลยแล้วกันฮึบหลบมันไปหลบมันไปหลบสิหลบมึงหลบสิหลบมึงหลบบอกให้หลบโอ้ยปล่อยฉัน อือ เฮ้ยแกนี่มันไม่เชื่อฟังเลยตายสิแม่งบังทางชิบเป่งเลยมึงจะจะไปไม่ไปจะไปไม่ไป ไม่ไปกูยิง นี่ มันไส้ คือตรงนี้มันจะมีนี่ฮะ มันจะมีเอ่ออึกเนี่ยตรงนี้เปิดคือที่จริงเมื่อกี้หันหลังกลับอ่ะกดปุ๊บอ่ะซึ่งมันจะต้องเปิดสองทีอันแน่หลบหลบ น่าไปละไปละหลบปุ๊บงั้นมีเก็บกระสุนลูกซองเล็กน้อยอ่ะจับหลังจากนั้นไปที่ประตูประตูเร็ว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 ประตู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 ต่อมาประตูต่อมาประตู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 เลยจะไปเย็นจะไปเย็นเลยประตูประตู มาเป็นภาคเรือเลยหลังจากนั้นหนึ่งสองสามไปที่ประตูเปิดปั๊บแล้วก็กระโดดโชะ โดดสิแหวบ อ่าล่วงไปแล้วเดี๋ยวมันก็ตามมา ไม่มีอะไร โอเค เอ่อเปิดอะไรพวกนี้ให้พร้อมฮะประตงประตูนะ อยู่ด้านบนนู่นน่ะเข้ามาปุ๊บ เออ้าวปิดเฮ้ยอะไรเฮ้ยกูมาอีกแล้วไง เฮ้ย โอ้ยเบื่อหน้าว่ะ ไปตายไปเออแน่เบื่อหน้าเบื่อหน้าเบื่ออ่าเบื่อหน้ากูต้องเอาหน้าหลบ เออเปิดไม่รู้ว่าตรงไหนเปิด อันเนี้ยเอ้ยปล่อยฉันปล่อยฉันซี่แดงเลย เอาซะแดงเลย โอเค เออกูกิน first aid ก็ได้แงบแดกตรงนี้เปิดนี่ก่อนครับ operate ฮะอะไรอ่ะโอเคตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดอีกอันนึง อีกอันนึงอันแน่ไม่ได้แดก ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมันต้องยิงจากข้างบนเอ้ยมันต้องยิงมาเราต้องยิงทางข้างบนนู่น เอ้ยปล่อยฉันโอ้ยมึงกอดอีกแล้วมึงรักกูขนาดนั้นเลยเหรอกูไม่เคยเลี้ยงข้าวมึงเลยสักมื้อ อ้าวชิบหายแล้วผิดทาง เวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมแน่เอาอีกแล้วมึงจับกูตลอดเลย แม่ง มึงกอดจนกูรำคาญอ่ะ มึงบ้าเปล่า โอ้ แน่ยังไงกูอ้อมผิดทางอีกแล้วโอ้ย อ้าวอ้าว มึงจับบ่อยเหลือเกิน มึงบ้าปะเนี่ย แน่ ไปตายไปไปไปตายหนอนชัยไปไปตายหนอนชัยไป ไม่ต้องจับกูพอแล้ว มึงจับอะไรกูบ่อยขนาดนั้นบ้าวะเนี่ย กูยิงให้มันชะงักดีกว่าโอ้โหเปลืองชิบหาย แหม แน่พอแล้วนะ อีกยี่สิบหกวิกูมาพะวงอยู่กับมึงเนี่ยนะบ้าเปล่า ไป เฮ้ย เคิร์ฟก็หมด หมดไวชิบเป๋งเลยสู้กับมึงเนี่ยโอ้โห ไม่ได้อะไรนะรำคาญเออ เออ reload ก่อนอะผิดเออเจ็ดสิบห้านัดไป โอเคเปิดให้ละ อ่าเฮ้ยอะไรใครมาเอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้สันอ้อยหลังงอกแง่ไม่แม่ กูชิบหายเอ้ยเออเจ็บโอ้ยบ้านมึงดิ มาตัดกูเป็นนันไกลเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่พอเลยพอพอไม่ต้องยุ่งกับกู ตรงนั้นต้องเปิดจากอีกด้านหนึ่ง ไม่ต้องตัดกูแล้วอือหือกูเข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวข้างในก็ต้องระวังนะเดี๋ยวมันเจาะจากข้างบนได้ โอเค หลังจากนั้นยิง ยิงยิงแล้วก็อ้อมไปปิดโอ้ยเลิกตัดกูได้แล้วโอ้โหแดงเลยฮ่า เอาแล้วเว้ย ชี้ชะตามึงไม่ต้องตัดกูแล้ว ชี้ชะตา เลือดเม็ดเลือดหล่อสุดท้ายกับไอ้ห่าเนี่ย เออกูเสือกหลบได้อีกน่ากูน่าจะเกิดแล้วไปเล่นใหม่ อ๋อผิดที่อีก พอไม่ต้องแดกกูแล้วไอ้ห่า มึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย อืออืออือโอเคอีกสามสิบวิดูซิว่าจะทันไหม มึงตัดมึงตัดตรงนี้กูก็ตายดิไม่ต้องตัดกูแล้วเออ แน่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 พอแล้วนะพี่น้องครับ พี่น้องครับสามารถแอคชั่นกันไหมนะครับผมคนไทย เอ้ยไปได้การนะครับช่วงแวบ อ่ายังจะให้ยังยังจะให้กูกดโดดด้วยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยมีเวลาหยุดให้ด้วยนะโดดดีกว่านะครับผมเออช่วงแวบ เฮ้ยกูขอตัดทีนึงอาจารย์แมบ เฮ้ย เหน็ดเหนื่อยจริงๆสู้กับเองเนี่ยมันลุ้นมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ่ากระสุนปืนอ่ากระสุนอ่าอ่าไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีปืนพกอีกแล้ว อืมกินเพื่อกินเพื่อย้อมใจแค่นั้นเอง เฮ้ยอะไร เฮ้ยกูไต่กำแพงได้แง่ เย้ยแย่แล้ว เย้ย เราจะมาดูซิว่าเราจะจัดการมันได้ไหม เออมาทางนี้ดีกว่าเออเปิดเอ้ยลบลบไม่ต้องยุ่ง เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยกระสุนปืนพกเจอแล้วเปิดสิเปิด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 อืม อ้า เฮ้ย เออ โว้ โว้โว้โว้ โว้โว้ my god oh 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 my god โอ้ oh my god โอเคเล็งรอรอมันมารอมันมามาสิมามาสิมามาสิมามามาสิมา มาเลยมาหนึ่งสองอึนี่เป็นไงเท่ใช่ไหมล่ะ ปิดก่อนปิดปิดอ่า มันทำอะไรเราไม่ได้ฮะมันทำอะไรเราไม่ได้เอ๊ะเองมันโง่เออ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 ว้ายชิบหายแล้วมันทำงี้ได้ด้วยเลย เออเข้ามาสิเข้ามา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 อ่าโอเค วนวนวนเป็นเขาวงกตเลยเนี่ยเอาบาบอ อือมาทางนี้แทน <laughs> ปิดแงะ อ่าตายซะ อ่า ยัดระเบิดดีกว่ายัดระเบิดยัดระเบิดยัดระเบิดไปตายซะฮึบ อืมไปตายซะอือเป็นไงเป็นไงเจ็บไหมเจ็บไหมอ่าไปตายซะไปตายไปตายเฮ้ยจงตายซะ อือเป็นไงเป็นไง ยังไม่พอยังไม่พอยังยังไม่พอยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอ อือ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  อ่า อ้าวเฮ้ย ล้มไวจังวะเฮ้ยมันแผงฤทธิ์มันคำรามใส่มันขู่เดี๋ยว reload ปืนพกแล้วก็ใช้ปืนกลเอ้าปะโถเฮ้ยแล้ว reload ทำแมวเลยเนี่ยมันตัดอือหือแย่จริงๆเลยเอ้ยตายแล้วเมื่อกี้ไม่น่ารีบกินเลย ไม่น่ารีบย้อมใจเลย แต่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินแหละ โอ้ยมันก็โง่เนาะ มันก็โง่เนาะกูยิงผ่านตรงนี้แหละอือเออ เอออ่ะเอาเต็มที่อ่ะมึงเต็มที่เลยอ่ะมึงเต็มที่เลยอ่ะ เออ กระสุนลูกไรเฟิลมีเยอะอ่ะเต็มที่ เออโอ้ยเนาะไม่น่าโง่เลย เอ้ยโอ้ โอ้ยเนาะไม่น่าโง่เลยจริงๆเอาจริงเออ อะไรมันตัดแล้ววังโอ้ยกูขอโทษกูไม่น่าด่าเลยไม่ต้องตามมา ถ้ามันเชื่อฟังก็ดีสิไอ้บ้าเอ๋ย เออมามา มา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  เข้ามาเข้ามาเออโดนเข้าไปเต็มๆทำยืนแทบจะไม่ไหว เออ โอ้โอ้ตุกตุก อ้าวมันมุดดินว่ะแย่แล้ว โอ้ไม่เอาแล้วไม่ใช้โบเคนแล้วใช้ riot ดีกว่า มันจะ exclusive จะได้ riot กันแล้วเออชืบนะหลบได้เว้ย quick time มาอีเวนต์เนี่ยเซียนโอ้โหมันขึ้นมันขึ้นมายังกับแมลงเออ เออ เอ้ยโอ้อุ้ยทำไมรุนแรงจังวะเอ้ยพอแล้ว พอเลยพอเลยกูไม่ยุ่งแล้วกูใช้เออนี่นะ เออแอ อาอาปากแอ